มาละครับ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับการดำน้ำยิงปลากับเอกไดวิ่งนะครับ วันนี้เอกไดวิ่งก็จะพาพี่น้องดำดิ่ง ไปเจอปลา อันนี้จะเป็น title นะพี่น้องเป็นตัวอย่างให้พี่น้องได้ดูนะครับ ใต้น้ำปลามันจะวิ่งเข้ามาหาผมแบบนี้เลยนะ ขนาด title ยังขนาดนี้เรา คลิปเต็มๆจะขนาดไหนไปติดตามดูกันครับ
เดี๋ยว
สุดยอดลานหวานเจี๊ยบ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็อยู่กับผมเอกไดวิ่งนะวันนี้เอกไดวิ่งพาพี่น้องมา ดำหาปลาที่ บึงละหานนะครับเปิดฤดูกาลหาปลาบึงละหานแล้วจัดไปครับพี่ยมกำลัง เคลียร์เรืออยู่นะครับไม่ได้ออกนานครับเรือก็น้ำท่วมแล้ว ดูน้ำครับน้ำไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะ <laughs> วันนี้มีลุ้นนะครับคอยติดตามดูกัน นะครับ เทคด้วยคึมแล้วก็ช่างต้อมเดี๋ยวก็มานะ
การเข้าหมายสำหรับบึงละหานนะครับจำเป็นมากนะครับที่ต้องมีเรือนะครับ เพราะว่าบึงละหานเนี่ยกว้างใหญ่ไพศาลมากนะครับ เราจำเป็นต้องใช้เรือในการหาหมายหาที่อยู่ของปลานะครับ เราเจอน้ำใสตรงไหนมีขี้ปลาเราก็จัดเลยนะครับ
น้ำใสมากตื่นเต้นแล้วครับ ได้เห็นน้ำใสๆบึงละหานนานๆจะเจอน้ำใสขนาดนี้
ไปพี่น้อง ลุยกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฉากในการดำน้ำยิงปลานะครับ ใต้น้ำวันนี้น้ำไม่ลึกนะดำน้ำอยู่ที่ประมาณ2เมตร ไม่เกิน2เมตร50นะครับ แล้วเราก็จะลอยไปกับ บนสาหร่ายแบบนี้นะครับ ดำลงไปปึ๊บแบบนี้นะ อันนี้หลายๆคนถามว่ามีเครื่องช่วยหายใจไหมตามคลิปเลยนะครับไม่มีนะ ดำมาสักพักเจอนี่ฮะปลา เขาเรียกปลาอะไรนะปลาหางแดงหรือว่าปลาอีไทยนะครับตัวใหญ่นะ ใช้ประมาณ4นิ้วเลยนะครับนี่ย่างเกลือนี่อร่อยมากนะครับ แต่ว่า ผมก็ยังไม่จัดนะครับเพราะว่า มันไม่ใช่เป้าหมายเนาะพี่น้องนะ เราก็ดำไปเรื่อยๆนะครับ จังหวะนี้เจอปลานิลนะครับ2ตัว แต่ว่าตัวไม่ใหญ่นะครับ ยังมีโอกาสที่จะโตได้มากกว่านี้เราก็ปล่อยมันนะครับ การดำน้ำยิงปลาเนี่ยเราเลือกได้ มันดีอย่างนี้นี่เองนะครับ เราตัวไหนเราที่จะเอาแล้วเราถึงจะยิงมันนะครับ นี่ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ กำลังจะยิงครับ ปึ๊บไปจอย <laughs> มัวแต่ลีลาอดแหลกนะครับ แล้วเราก็ดำกันต่อไปครับ จังหวะนี้ครับดำลงมาปุ๊บ ปลามันอยู่ตรงหน้าผมเลยนะครับ แล้วก็วิ่งหนีไปแบบนี้นะครับ ผมก็ทำเสียงเรียกมัน แล้วก็ ตีฟินตามนะครับ ปึ๊บผมกะว่ามันต้องอยู่แถวนี้แหละ พอตีฟินข้ามเขาข้ามโคกนี่ขึ้นมานี่เจอเอาพอดีเลยเรียบร้อยเลยครับ แบบนี้ นี่เห็นไหมครับ มันรออยู่ตรงนี้นะ จังหวะนี้ก็ ป๊าบเข้าให้บ่เหลือครับ ปลานิลตัวโตมากนะครับ แล้วก็สวยน้ำใสโอ้มันเห็นแบบ สุดยอดมากเลยนะครับ ปลานี่เห็นตัวขาวโบ๊ะมาเลยตัวผู้เนี่ยคางแดงมาแบบเนี้ย เราเห็นแต่ไกลเลยนะครับ น้ำมันใสเนาะ สุดยอดนะครับ ไปครับลุยกันต่อครับ น้ำใสๆแบบนี้ครับผมแนะนำนะครับ แนะนำให้แบบดำแบบเคลื่อนที่นะครับ ดำแบบเคลื่อนที่เนี่ยจำเป็นต้องมีตีนกบหรือว่าฟินนะครับ เพื่อช่วยให้เราเคลื่อนที่ได้เร็วนะครับ ปลามันจะไม่ตื่นนะครับ ค่อยๆกระดิกปลายฟินไปมันก็ไปแล้วนะ แต่ถ้าเราไม่มีฟินอ่ะเราจะใช้ตีน เหยียบพื้นไป มันจะมีฟองอากาศขึ้นบุ้งบ้งบุ้งบ้งแบบนั้นมันจะตื่นนะครับ ปลามันจะตื่น ลองเอาไปฝึกใช้อยู่ดูนะครับ ฟินนะครับสำหรับการดำน้ำยิงปลานะ ถ้าใช้เป็นแล้วมันจะเยี่ยมมากนะครับ จังหวะนี้นะครับดำมาเจอปลานะครับนี่ครับ ยิงไม่ถึงปลานะมันอยู่ไกลนะตัวนี้เห็นไกลๆเห็นไหม ปืนผมใช้ปืน55นะวันนี้ยิงไม่ถึงนะครับตัวนี้เสียดายมากนะครับ เอาไหมครับดำลงไปปุ๊บนี่มันมารออยู่ตรงหน้าเลย จังหวะเราลงไปปุ๊บเนี่ยมันวิ่งออกไปแล้วผมยังไม่เห็นมันนะ <laughs> แล้วมันไม่ยอมไปเว้ยนี่ จะลอยเข้ามาหาผมให้ได้อะดูดิ ดูนะ จังหวะมันลอยเข้ามาปุ๊บ แทนที่มันจะหนีออกไปมันหักหน้ามาหาผมนะดูนะ เก๊กนี่โอ้ยตายอย่างเดียวอย่างเงี้ยไม่เหลือ ปลามันยิงง่ายพี่น้อง เพราะว่า ช่วงนี้มันเปิดฤดูกาลนะครับ น้ำมันเพิ่งเริ่มใสแล้วก็ ไม่มีใครลงนะปลามันก็เลยไม่เคยเห็นคนเฮ้ยมนุษย์มาตัวอะไรวะอะไรประมาณนี้ <laughs> ก็ลองดำดูนะครับพี่น้องใครดำเป็นนี่มันจะ หาปลาแบบง่ายๆเลยนะครับเลี้ยงปลาเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวได้สบายๆเลยนะ ลงคลิปเป็นหลายๆครั้งนะครับก็มีแต่คนถามว่าใช้ออกซิเจนหรือเปล่า มีเครื่องช่วยหายใจไหมนะครับก็ตามคลิปนี่แหละพี่น้อง ดำแบบ free dive นะต้องเอาไปศึกษาดูนะครับ free dive free diving เป็นยังไงดำแบบไหนเขาเรียก free dive ก็คือการกั้นหายใจด้วยลมหายใจเดียวนะ แล้วก็ดำน้ำนะ ไม่มีเครื่องช่วยหายใจใดๆทั้งสิ้นเด้อพี่น้องเด้อ ไป ลุยกันต่อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะพี่พูดในน้ำได้ยังไง อุ้ยไม่อยากพาก <laughs> คือได้จังได มันบ่มีผู้ใดไอ้พูดนำหน้าพูดในน้ำได้ดอกพี่น้องเขามาพากใส่เวลาตัดคลิปแล้วเขาก็พากเสียงใส่ โอ้ยผมก็ยังงึดหลาย บางคนในซ้อนเนี่ยพูดในน้ำได้ยังไง <laughs> อยากหัวเด้ว่า แต่ก็ไม่เป็นไรไม่รู้เขา เอามันเอา ฮาหรือยังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่ก็ไม่ว่ากันเนาะก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมมาดูแล้วก็มาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันขอบคุณหลายๆพี่น้องครับนะ อันนี้ก็จะเป็นปลาอีไทยนะครับจังหวะนี้ผมเห็นปลาอยู่ทางซ้ายมือผมหันไปดูปลาอยู่นะครับแล้วก็หันมาเจอปลานิลอยู่ตรงหน้าปลายปืนเลยนะครับ โอ้ยดีมันยังไม่หนีไปนะเนี่ยผมไม่เห็นปลานะตอนเนี้ย ผมหันดูทางซ้ายก่อนนะครับแล้วผมหันกลับมาอีกทีนึง ปลามันมาอยู่อย่างนี้เลยนะครับพี่น้องโอ้ผมก็ปาดโธ่ผมก็ซัดเลยปังเลย ดีนะปลามันไม่เปรียวถ้าปลาเปรียวนี่ไม่ได้สแต็กนะครับ <laughs> หลาย เดี๋ยวมาดูจังหวะนี้ครับดำลงไปปุ๊บ ผมเห็นปลามันลอยมาแต่ไกลเลยนะเห็นตามันสวดมาแต่ไกลเลยนู่นนะ แล้วมัวแต่ถ่ายคลิปนะครับดูเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาผมก็คิดว่ามันจะไม่เปรียวนะไอตัวนี้แม่งลอยมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บจ้องไว้ปึ๊บถ่ายคลิปก่อนนะรอๆนะลูกว่ะสักพัก มันสะบัดออกเลยปุ๊บเอ้า <laughs> ยังไม่ทันได้ยิงเลยนะ บ่ได้บ่ได้บ่ได้ต้องตามนะครับหมาให้เอกได้วิ่งเห็นแล้ว ไม่ได้ตัวนี่ไม่ได้ไม่ได้เราต้องตามนะครับผมก็ใช้ฟินนะครับตีฟินตามปึ๊บมันมาทางนี้แหละผมก็ค่อยๆตีฟินไปกะว่ามันต้องอยู่แถวนี้นะ เจอปลาอีไทยเยอะมากเลยนะวันนี้ปลาอุดมสมบูรณ์มากนี่ครับจริงๆแล้วมันก็ยังอยู่นะครับนี่ผมก็ตีฟินตามนะครับจังหวะนี้บัฟเข้าให้เต็มเต็มแก้มนะครับดูจังหวะนี้นะ ปึ๊บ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  มันวิ่งหนีผมนะผมก็ตีฟินตามนะครับ โดนแก้มมันนะครับพี่น้องเนี่ยเห็นไหม แล้วก็ ทะลุออกอีก ไม่ทะลุอีกฝั่งนึงอ่ะผมก็เอื้อมมือลงไปกะจะไปจับเอานะครับมันก็ดิ้น แล้วมันก็ บ๊ายบายอีกได้วิ่ง <laughs> อดนะครับตัวนี้โอ้น่าเสียดายนะ ก็ไม่เป็นไรครับตัวนี้หลุดไปแล้วก็หาตัวใหม่ครับ ก็เหมือนเดิมครับ หายเหนื่อยแล้วก็ดำลงไปหาปลาเหมือนเดิมแล้วก็ค่อยๆตีฟินไหลไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้ามันมีตัวเดี๋ยวมันก็ว่ายโฉบมาให้เราเห็นนะ สำหรับการฝึก ดำน้ำให้ได้นานๆหรือว่ากั้นหายใจได้นานนะผมลงคลิปไว้แล้วนะใครที่สนใจก็ลองเข้าไปดูในช่องผมได้นะครับ เสิร์ชหาดูเอาวิธีการฝึกกั้นหายใจให้ดำน้ำได้นานอะไรเงี้ยนี่ ขาวโบ๊ะมาแต่ไกลเลยนะครับจังหวะนี้ไม่รอลีลาแล้วนะ พูบเข้ามานี่ก็ยกใส่ปั๊บเลย ถ้ามัวแต่ถ่ายคลิปเหมือนตัวเมื่อกี้ <laughs> ยังไม่ได้กินมันนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับตัวนี้ใหญ่มากนะครับเกือบ3 โลนะตัวนี้ปลานิล ตัวใหญ่มากนะบึงละหานนึกว่ามันจะไม่มีปลานะเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ช่วงที่ว่า หน้าร้อนช่วงนั้นอ่ะ ก่อนจะถึงหน้าหนาวเนาะจะหน้าร้อนก่อน แล้วมัน เฮ้ยไม่ใช่หน้าร้อนนี่หน้าฝนนี่ที่ว่าฝนตกแล้วปลามันน็อกอ่ะ ปลามันน็อกทั้งบึงเลยนะตายแบบเยอะมากนะบึงละหาน คิดว่ามันจะไม่มีปลาแล้วแต่ว่ามาดำดูก็ยัง ถือว่าอุดมสมบูรณ์อยู่นะปลาสร้อยปลา อะไรนะปลาอีไทยปลาหางแดงอ่ะปลานกเขาปลาพวกนี้เยอะมากนะครับ วิธีการดำผมก็ ไม่ยากนะครับใครที่สนใจก็ลองเอาไปฝึกตามเอกไดวิ่งดูนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังครับถ้าดำเป็นแล้วหาเลี้ยงชีพหาเลี้ยงครอบครัวได้สบายนะครับ การดำน้ำยิงปลาน่ะบางคนเขาก็ไม่เข้าใจนะ ว่า มา ดำยิงปลาน่ะมันทำให้ปลาสูญพันธุ์อย่างนู้นอย่างนี้ อันนี้ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงก็แล้วแต่ความคิดของใครความคิดของมันแล้วกันเนาะอธิบายไปเขาก็ไม่เข้าใจอยู่ดี คนมันดื้อมันรั้น เนี่ยเราดำลงไปเราเห็นปลาตัวเล็กเราก็ไม่ยิงแล้วมันจะสูญพันธุ์ยังไง <laughs> ผมก็ปล่อยผ่านไปนะครับ เราเลือกได้ว่าเราจะตัวไหน ปลามาเป็นฝูงแล้วก็ยิงได้แค่ตัวเดียว มันจะสูญพันธุ์ยังไง ตัวไม่อยากจะพูดเท่าไหร่นะ แต่ก็นิดนึง <laughs> ขอพูดจักหน่อยนึงนะ ตับ บ่เหลือ ขอให้ได้เล็ง แต่ว่าวันเนี้ยน้ำมันใสผมเอาฉมวก55มา มันจะสั้นไปนิดนึงนะครับ มันจะยิงไม่ถึงปลาก็วันนี้ก็พลาดไปหลายตัวอยู่นะ 3-4 ตัวนี่แหละ ที่จำไม่ผิดนะครับ เนี่ยเห็นไหม ปลาสร้อยปลา ขาวอีไทยหรือว่าปลาไอ้สร้อยนกเขาเนี่ย เยอะมากนะครับ เป็นฝูงเป็นฝูงอย่างเงี้ยเจอเยอะมากเลยนะ คิดว่ามันจะน็อกน้ำหมดไม่มีน็อกหมดนะครับ ยังอุดมสมบูรณ์อยู่เด้อบึงละหานจังหวัดชัยภูมิของเรานะครับ มาดูวิธีการดำแบบเต็มๆให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นกล้องด้านหลังนะครับ ที่ถ่ายตัวเองนะ ผมก็จะดำลงไป หายใจแบบเต็มปอดแล้วก็ดำลงไปนะครับปึ๊บ อันนี้ผมจะดำแบบนอนนิ่งนะครับ ดำลงไป จังหวะนี้ดำดู จังหวะนี้ผมดำดูทำเลมันก่อนนะครับ ว่ามันมีขี้ปลามีอะไรไหม นะครับแล้วผมก็ขึ้นมาหายใจแล้วก็ตีน้ำครับ ตีน้ำเรียกปลา การตีน้ำเรียกปลานี่ก็ถือว่าได้ผลเกือบทุกหมายนะครับ มันเป็นแบบยังไงอะ ปลามันได้ยินเสียงแล้วมันจะสงสัยแล้วมันจะเข้ามาดูนะครับ เวลาเราขึ้นมาหายใจให้มันหายเหนื่อยแล้วเราก็ดำลงไปนะครับ จังหวะนี้ผมจะดำลงไปแล้วก็ไปนอนรอนิ่งๆนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมตีน้ำแล้วเนาะ ถ้ามันมีตัวนะ ปลามันจะ ว่ายเข้ามาดูในตำแหน่งที่เราตีน้ำเมื่อกี้เนี่ยนะครับ เรานอนลงไปนิ่งๆนะ ดำลงไปแล้วก็นอนนิ่งๆนะครับ ก็ค่อยๆสายหน้าดูซ้ายดูขวาไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ถ้ามันมีตัวมันมาแป๊บเดียวนะ มันไม่ได้นานนะครับ นิ่งๆรอลุยเลย เนี่ยครับจังหวะนี้ปลาเข้ามาแล้วนะครับผมก็ยกปืนแล้วก็ลั่น ปัง เรียบร้อยนะครับ แบบนี้ง่ายไหม ผมว่ามันก็ไม่ยากนะ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเราเอาไปฝึกฝนเอานะครับลองนำไปฝึกฝนกันดูนะครับ มันไม่มีอะไรยากสำหรับเกินความสามารถของเรานะครับเอกไดวิ่งก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องสู้ๆกันทุกคนนะครับใครที่คิดอยากจะทำในการดำน้ำยิงปลานะครับใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปสอบถามมาได้เลยนะครับผมตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับขอบคุณมากครับ
ไปนู่นนะครับพี่ยมครับ นู่นนะครับ เนี่ยของพี่ยมอ่ะ
ปลาช่อนใหญ่
เอ้ย
โอ้ที่หมานตอนค่ำกับเขาเลยวะประมาณแบบยามเย็นนะ
นี่ครับวันหนึ่งใหญ่พี่ยมครับ ไปใหญ่ครับ
ถามอยู่ว่าเป็นเรือไปรับวะ ฮะ
ยกยังไงขึ้นเนี่ยพี่ยม
โอ้ บุญพี่เอาเบิดปลาน่ะโอ้ พี่จะปลาหลุมอ่ะ พี่ตาหลุมยังมาไม่เห็นปลาเนาะ ตั้งนี่ล่ะปลาอยู่เบิ้ง
นี่ครับดูผลงานช่างตั้มครับยกมาโชว์หน่อยครับ
เป็นหกตัวแล้วเลย
หันมา
เงี้ยเงี้ย
นี่ของเอกในวิ่งวันนี้ หมานี่ครับ
โก้อะ
โอ้ย
งั้น นี่ปลาหลุมเลยนะ
บ่ ผมไปไล่มาตั้งแต่
เออปลามันอยู่นี่แหละ
บักเคิกเลยพี่น้องเลย
พอพี่ลงไปพี่ยิงสองทีสามทีเรายิงไม่ถูกอ่ะ เจ้าของว่ะ นั่นน่ะอันนี้ปลาจอนน่ะ
เขาไปไล่ไม่ยิงคือหรอกว่าฉันไม่ได้ยิง เขาไล่ขึ้นมาสุดแต่ในห่วยอยู่นะ
เดี๋ยวนะไล่มาตั้งแต่นู่นผมดำมาไม่เจอปลามาเจอปลาเวิร์กนี่
เจอตัวเดียวไม่ได้ยิงผมหมดใจผมขึ้นพัก เมื่อยแล้วพอลงไปอยู่ต่อหน้าเลย
หมาน หนาวครับ พี่น้อง หนาวปวดหัวดำไม่อึดเลย มาได้ปลาอยู่พลาดไป3ตัว
ที่นี่ที่ไหนที่ไหนที่นี่ที่ไหนคือที่นี่ครับผม
ยิงไม่ถูก ลานหวานเจี๊ยบ นี่นะครับกึ่มมานุ่นนะครับโอ้ยเต็มเอวมาอีกแล้วครับโอ้ขาโจนหูดเลยบาดนี่
เอวขาวไว้ว่าเร็วเกินว่ะ
หัวหน้ากึ่มของเรา
ลูกไข่มันปะเนี่ย
สี่ห้า กี่ตัวเกิน
ฮะ
เต็มเรืออ่ะเนี่ยพี่น้องเอ้ยโอ้ ใส่บักคึกใส่บักคึก
โอ
คุณวะ
้ ขึ้นปืนมา
เขาหอบเปล่า
นี่ไม่ได้บักเทือกอ่ะสามอ่ะ
โอ้เถิกอ่ะนี่ดิตัวบักเถิกอ่ะ นี่ครับของจานกึม แจ๋ว
สุดยอด
ของแท้
ได้รับไปหนึ่งพวงมาลัย
เศร้าเศร้าเมื่อวานน้ำละเมื่อวานน้ำแล้ว
เต็มอาญะ ผลงานวันนี้เปิดฤดูกาลนะครับ
เรียกปลารุ่นนี้แหละเขาแท่งมา
ก็ประมาณนี้นะครับปลานิลไซส์โบโบ
อ๋อพี่จะบอก 2 โลตัวนี้เนี่ย
ใหญ่ๆสวยๆมีแต่บัก
3 โลใช่ปะ2 3 มา
บักเพิกบักเพิก สวยๆนั่นเลยพี่น้องเฮ้ย
ว่าอันที่เพิ่นแทงมามันนั่น11ตัวแม่
จุนจับโชว์ด้วย
ถ้าว่า
เนี่ย
ตั้งทางอีหลีเด้
ตัวยังไงชั่วด้วย
นี่นะ
ปลาเยอะอ้วนเลยตัวนี้
ใหญ่ดี
ไปอันตั้งใจ
โอ้โหปลานิล
โอ้คือได้
ละหานครับ
ใจพี่เอกไป
สุดยอดแจ๋วเลยมือนี่
ไปยัง
หมานคัก
ไปยัง
หายเบิดแล้วพี่เอกไป
ปลารวมๆครับ
มันจะได้คนประมาณ10
นี่ครับ
กิโลนะ
วิถีพาน เรามาหาปลาด้วยกันแล้วก็แบ่งกันไป
แบ่งสาม อุ้ยโทษ
คนละกองละกอง
ลั่นไฟน้อยอย่างหลายอุ้ย
มีแต่ไซส์โบโบ
ปลาคอไหลเลย
5 คน5 กอง
เอาทีละกองเนาะ
จัดไป
ผมไม่ต้องทางหรอก
โอ้คนละ10 กิโล
ใหญ่ไหล
ช่างเฮ็ดหยัง
แล้ว ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
จะไปช่างเฮ็ดหยัง
มาทางสิลองทางแล้ว
โอ้ยจะไปช่างเฮ็ดหยัง
เปิดฤดูกาลก็ถือว่า
มันไปตอนบ่ายบ่ได้ดอกเพราะน้ำมันใส
สุดยอดอยู่ปลามัน ยังไม่เคยมันจะมาแบบให้ยิงแบบง่ายๆนิ่งๆเลย
นี่มันบ่ทันรู้เด้เนี่ยเด้อ
แต่ว่ามันก็ไม่มีทั่วไปนะเพราะว่าลอยหากว่าจะเจอแหล่งปลาก็
เอามันบ่มีคน มันบ่มีคน
นานเติบอยู่นะครับ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราแบ่งปลากันแล้วก็กลับบ้านโคราชนะครับกับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับฝาก กดแชร์ให้กำลังใจกันแล้วเจอกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ